ญาติโยมทุกคนได้ ตั้งใจมาทำบุญถวายภัตตาหาร ในวันนี้ ก็ถือได้ว่าท่านทั้งหลายได้มาสร้างบุญกุศล อุตส่าห์เดินทางมาจากหลายที่หลายทาง มุ่งหน้ามาสู่จังหวัดลำพูนไม่ใช่ของใกล้ ได้มาทำบุญแล้ว เพื่อเกิดศรัทธาประสาทะสร้างกุศลให้กับตัวเอง การที่เราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้มีศรัทธานี่แหละชื่อว่า เริ่มต้นของอริยทรัพย์ อริยทรัพย์นี้แปลว่าทรัพย์ภายใน อันประเสริฐ ทรัพย์ภายในนี่มันเป็นทรัพย์ไม่เหมือนกับทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกอย่างเช่นมีเงินมีทองมีนาฬิกาแก้วแหวน มีบ้านมีรถอันนี้ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายในไม่เหมือนกับทรัพย์ภายนอกตรงที่ว่า มันไม่มีรูปร่าง แต่มันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในใจก็คือความปิติอิ่มเอิบ เมื่อได้ทำบุญแล้ว ลักษณะของทรัพย์ภายนอกนั้น ถ้าเราไล่กันตามสภาพ อย่างความเป็นผู้มี ทรัพย์สมบัติมาก ในครั้งพุทธกาลคฤหบดีมหาเศรษฐีพระราชาทั้งหลาย ก็ล้วนเป็นผู้ที่ได้สละทรัพย์ภายนอก ออกเอาทรัพย์ภายใน เริ่มจากความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นอันดับแรก ความเป็นผู้มีศรัทธานี้ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อนี่เราต้องเชื่อ ในสิ่งที่เราศรัทธา ถ้าเราไม่มีศรัทธาเราก็ไม่มีความเชื่อ อย่างเช่น เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ความเป็นผู้มีศรัทธานี้ จึงได้ชื่อว่าเริ่มต้นของบุญ เพราะว่าการเริ่มต้นของบุญนี้เกิดจากความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นอันดับแรก ถ้าเราไม่มีความเชื่อศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อ ถ้าเราไม่มีศรัทธาเราก็ไม่มีความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อก็แปลว่าเรามีศรัทธา ศรัทธานี้จึงได้ชื่อว่ามา เป็นเบื้องต้นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมาจากทิศตะวันออก ย่อมฉายแสงรัศมีของ พระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นแสงอรุณ บางทีก็อาจจะเรียกว่าแสงเงินแสงทองเพราะมีลักษณะสีเหลืองอ่อนแบบนั้น คนที่มีศรัทธาก็เหมือนกับ มีความเชื่อเหมือนแสงพระอาทิตย์ที่ขึ้นประจำวัน จากทิศตะวันออกฉายแสงมา กว่าจะเจิดจ้าในเวลาเที่ยงวัน แล้วก็ผ่านลงไปจนกลายเป็นค่ำมืด เช่นเดียวกันเช้ามา พุทธเจ้านี่ท่านได้สอนให้พุทธบริษัท อย่างกิจวัตรประจำวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช้ามาตีสามพระองค์จะตรวจดูสัตว์โลก ว่าวันนี้จะโปรดใครผู้ใดที่ไหน ใกล้รุ่งวันนี้ใครหนอจะเข้ามาอยู่ในข่ายพยานของพระองค์ ที่พระองค์จะได้ทรงแสดงธรรมโปรดให้ได้เป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นหกโมงท่านก็ออกบิณฑบาต บิณฑบาตไปฉันบ้านหรือไปฉันบิณฑบาต ที่พระองค์เสด็จก็ไปโปรดโยม จนฉันเสร็จกลับวัดพักหน่อยหนึ่ง บ่ายโมง เป็นต้นไปมหาชนคนทั้งหลายก็หลั่งไหลไปฟังธรรม จนค่ำมืดพระองค์ก็ได้ทรง แสดงธรรมโปรดพระสงฆ์ กลางคืนดึกดื่น หลังเที่ยงคืนไปแล้วพระองค์ก็จะทรงแสดงธรรมโปรดเทพยดาทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่เป็นพุทธกิจประจำวันที่พระพุทธองค์ทรงกระทำอยู่เป็นนิจ การที่พระองค์ยังศรัทธาของมหาชนคนทั้งหลายในโลกให้บังเกิด เช่นการใส่บาตรยามเช้า คนที่มีศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ไปเตรียม ใส่บาตร ด้วยศรัทธา อย่างทุกขตะ คนที่ทุกข์ยากลำบาก คนที่ทุกข์ยากลำบากก็คิดนึกที่จะสร้างบุญสร้างกุศล อย่างเช่น ประชาชนผู้ ยากจนคนแค้น เขาก็คิดจะสร้างบุญสร้างกุศล ข้าวทัพพีหนึ่ง อาหาร แม้หน่อยหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้บังเกิดขึ้นกับจากเกิดจากศรัทธา ได้ถวายต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้แต่หน่อยหนึ่งก็เป็นมหากุศลเหมือนได้โปรดในทุกขตะ ในทุกขตะนี่ยากจนที่สุด ส่วนมากพระพุทธเจ้าท่านจะ โปรดคนที่ทุกข์ยากที่สุดลำบากที่สุด คนที่ทุกข์ยากที่สุดลำบากที่สุดนั่นแหละเมื่อได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า ก็จะกลายเป็นคนที่ มีปีติมียินดี มีความสุข แล้วก็จะได้รับผลมหาอานิสงส์ที่ได้ใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันทีในวันนั้น ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีมั่ง ได้กลายเป็นผู้โชคดีหรือบางทีละโลกนี้ไปแล้วก็ไปได้เสวยบุญในสัมปรายภพ คือโลกหน้า ความเป็นผู้มีศรัทธานี้ ยังจิตให้ผ่องใส คนที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเหมือน ลูกชายของ นายบ้าน อุบาสกได้ป่วย นอนรอความตาย พระองค์ทรงรู้ว่าจะได้สิ้นชีวิตพระองค์ก็ได้ไปโปรด ไปยืนฉายพระรัศมี ที่หน้าบ้านของ ลูกชายนายเศรษฐีผู้นี้ เขาก็ได้รับ พลังแห่งบุญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นฉัพพรรณรังสี ของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดปีติเสร็จแล้วก็ได้ตายไปด้วยอาการอย่างนั้น ทรงสติด้วยความปีติอิ่มเอิบตายไปก็ไปอยู่ ในดาวดึงสถานอย่างนี้เป็นต้น บุญกุศลนี่แหละเกิดจากศรัทธาทั้งนั้น คนผู้มีศรัทธา เหมือนเราตั้งใจจะทำบุญอย่างญาติโยม จากกรุงเทพมหานครจากหลายที่ เดินทางมาลำพูนนี่ก็มาเพราะศรัทธา ความมีศรัทธานี่มันยังไม่เกิดปิติ มาเห็นมารู้ ว่า เออมาทำบุญที่ลำพูนนี่ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำแล้วขณะเราได้ทำนี่ ก่อนมานี่เราก็ตั้งใจเต็มที่ พอมาเห็นมาทำ มันทำให้เกิดอิ่มใจปีติเป็นสุข ได้ถวายข้าวน้ำอาหาร ก็ ยังศรัทธานี่แหละจากศรัทธาที่เรามีนี่แหละ ญาติโยมว่ามันใกล้แค่ไหนกรุงเทพลำพูนไม่ใช่ใกล้บางคนอยู่ปากใต้โน่น อยู่นครศรีธรรมราช อยู่ปากพนังโน่น เมื่อวานนี้ก็โยม ที่ไปวัดบวรก็มาคุยโยมอยู่บ้านเดียวกับหลวงพ่อพระศรีบ้านปากพนัง มาทำบุญเมื่อวานนี้ มาจาก ออสออสเตรเลียก็มีเมื่อวานนี้ ความมีศรัทธานี่แหละดึงญาติโยมมา ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วหยุดทุกอย่างหยุดหมด ความเลื่อมใสเกิดจากศรัทธาหนึ่ง ศรัทธาในอะไร ศรัทธาในความเป็นผู้มีความเชื่อ ในพระรัตนตรัย ธรรมข้อต่อมาก็คือ เป็นผู้มีความอายชั่วกลัวบาป ศรัทธาแล้ว เราเป็นผู้ไม่ทำบาปอายต่อความชั่วกลัวต่อบาป เราไม่ทำบาปเราสร้างบุญกุศลมาสร้างบุญกุศลนี่ ขณะที่เรามานั่งสร้างบุญสร้างกุศลนี่ เราเป็นสุข เพราะว่า จิตที่ให้เนี่ยไม่เหมือนกับจิตที่ จะเอา เพราะจิตที่คิดจะให้เนี่ยมันเบา แล้วมันเป็นสุขมันทำให้เกิดความสุข เกิดเห็นธรรมแล้วเกิดความสุข สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยอายชั่วขณะนี้ใจก็ไม่คิดจะทำชั่วพูดชั่ว กลัวต่อบาป ยิ่งจะไปพูดว่าไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ยิ่งกลัวบาปเข้าไปอีก จิตขณะที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ไม่เอาแล้วบาป นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่ได้เสียสละ อย่างเราเสียสละออกเนี่ย เงินทองหายากแต่โยมก็สละออกเนาะ เงินทองหายากแต่โยมก็สละออก พอโยมสละออกแล้ว โยมก็ได้คิดน้อมระลึกนึก เอาบุญกุศล น้อมระลึกคิดเอาบุญกุศลเนี่ยมาเป็นที่ตั้งว่า โยมคิดจะเอาบุญไม่เอาบาป คิดที่จะเอาบุญอย่างเดียว บาปหายจากใจของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องระลึกนึกอยู่ว่าเออ อันนี้ มันเป็นส่วนที่เราได้สร้างขึ้น จากใจของเราอายชั่วกลัวบาปหิริโอตตัปปะ ศรัทธา พาให้เกิดอายชั่วเกิดกลัวบาปมีศีลแล้ว ศีลเกิดขึ้นในใจโดยที่ในขณะที่เรามานี่ คิดที่เกิดจากศรัทธาไม่พูดชั่วทำชั่วคิดชั่ว คิดที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศล คิดที่จะมาสร้าง เอาสิ่งที่ดีๆมาไว้กับใจซึ่งญาติโยมคิดนะ ข้าวนี่อาหารนี่ มันไม่ใช่อยู่ในใจเราแบบเป็นจานนะ จิตเนี่ยมันเป็นผู้เห็นผู้รู้นะ หมายความว่ามันรู้ว่าเราได้ทำอะไรอย่างเช่นเราถวายภัตตาหารเนี่ย อาหารที่ เราได้ทำเนี่ย มันจำสัญญาการทำงานของร่างกายเราเนี่ยมันจำว่าเรามาทำบุญวัดสันพยางโล ข้าวอาหารที่เราเห็นเนี่ยจำได้ว่าเออ สิ่งที่เราทำเดี๋ยวนี้ คือบุญที่เราได้ระลึก มันต้องเกิดจากวัตถุ เรียกว่า วัตถุธรรมหรือวัตถุไทยธรรมหรือวัตถุทาน ที่เราได้ยกขึ้นมาสร้างบุญสร้างกุศล และส่วนที่แปลสภาพจากของหยาบเนี่ยอย่างอาหารนี่มันเป็นของหยาบ มันยังเป็นรูปอย่างแกงผักต้มข้าว แต่ถ้ามันแปลสภาพไปอยู่ในจิตใจเรามันเป็นรู้สึกอย่างเดียวว่าเราได้ทำบุญแล้วใช่ไหม นี่แหละคือใจ ที่มันแปลงสภาพจากของหยาบเนี่ยเป็นของละเอียด ของละเอียดอย่างเนี้ย มันอยู่ที่จิต มันไม่ใช่ว่าจิตดวงนี้มันมันก็เหมือนเรานี่แหละ สมองเราเนี่ยสมมติว่าสมองเรามันจดจำเอา ที่ดินบ้านรถ สามีภรรยาครอบครัวคนนั้นคนนี้ มันจำได้หมด แล้วไปผ่าสมองดูสิ โฉนด มันอยู่ตรงไหนมันเก็บไว้ตรงไหน โฉนดมันเก็บไว้ตรงไหน ลูกมันเก็บไว้ตรงไหนสามีมันเก็บไว้ตรงไหน ไม่เห็นหรอกไม่เห็น เงินมีกี่เท่าไหร่ก็ไม่เห็น มันเก็บไว้โดยความจำญาติโยมจะบอกให้สัญญาแปลว่าจำได้หมายรู้ จิตตัวนี้แหละจึงได้ชื่อว่ารู้ รู้คิดรู้จำรู้จำรู้คิด จิตนี่แหละมันจำได้ว่าเออ ข้าพเจ้ามีโฉนด ข้าพเจ้ามีบุญข้าพเจ้าทำบาปอย่างเงี้ย ซึ่งจิตตรงนี้แหละมันจะจำบุญจำบาป บุญกับบาปเนี่ยมันอยู่ที่ใจ โบราณจึงว่าสวรรค์ในอก และก็นรกในใจ เห็นไหม โยมเห็นไหมว่าสวรรค์ก็เกิดในที่ที่ของโยมคิดนั่นแหละพูดนั่นแหละทำนั่นแหละรู้นั่นแหละ นรกก็เหมือนกันก็อยู่ที่โยมคิดโยมจำโยมรู้นั่นแหละ เพราะมันมันเป็นคนทำนี่ทำไมมันไม่รู้อ่ะมันจะแกล้งไม่รู้ว่ามันกิริยาทางโลกหลอกลวงมายาสาไถมันหลอกลวงอย่างคนเนี่ยยิงเขาตุ้มอย่างเงี้ยเขาตาย เขาก็บอกว่าปืนลั่นอย่างเงี้ยก็นี่ก็โกหกแล้วอันหนักให้เป็นเบาเนี่ย คนเราจะอยู่ดีๆไปปืนลั่นไปทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก อย่างกฎหมายเขาก็ต้องดูว่าเจตนา เหมือนจะลัก ก็มันลักเอาของของเขาไปแล้วบอกว่า ผมเผลอสติผมผมไม่ทันคิด ขาดสติไปหน่อยอย่างเงี้ยมันพูดมันมันพูดได้นะบทมันจะโกหกคนเราเนี่ยเขาถึงบอกว่าจิตใจเนี่ย ยากแท้อย่างถึง มหาสมุทรคงคาวัดได้แต่ยากนักที่จะวัดใจของมนุษย์ ว่ามันลึกซึ้งขนาดไหน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนึก นอกจากนั้น จิตคนเรานี่แหละ เป็นผู้สร้างสรรค์ทุกอย่างจำบุญจำบาป บุญที่เราสร้างมันแปลจากของหยาบมาเป็นของละเอียด ไอ้นี่สมมติว่า จะถามว่าถ้าจะถาม อย่างมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าอาหารที่ถวายเนี่ย ของที่ถวายพระองค์บอกให้คนสร้างทานศีลภาวนาแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน โยม มันจะอยู่ตรงไหนสมมติโยมทำบุญถวายอาหารแล้ว บุญนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ โยมว่ามันจะอยู่ไหนมันก็อยู่ในใจโยมนั่นแหละเพราะโยมเป็นผู้สร้างใช่ไหม เออมันก็เหมือนเดียวกันบาปบาปมันจะไปอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ในใจของโยมนั่นแหละ มันก็อยู่ที่เดียวกันน่ะสวรรค์ในอกนรกในใจใจเป็นผู้จำบุญจำบาปใจเป็นผู้สร้างใจเป็นผู้สั่งให้ทำ นี่แหละนี่แหละที่นี่ลองมานั่งคิด คนคนที่มีชีวิตอยู่กับคนตาย คนมีชีวิตอยู่นี่ ถือว่าโชคดีที่สุดทำอะไรก็ได้ มาสร้างทานบารมีมารักษาศีลมาเจริญภาวนาทำได้ เพราะว่ามีชีวิตอยู่ทำได้ แต่ลองสิลองคนตายสิ คนตายมันทำอะไรได้ มันก็เหมือนกับเวลาที่เรานอนหลับอะเห็นไหม เวลาคนที่เราคนนอนหลับ คนนอนหลับเนี่ยมันทำอะไรได้ มันได้แต่นอนหลับพักสังขารเท่านั้น แล้วมันเหมือนมันต่างอะไรจากความตาย ไม่ต่างเลยไม่ต่างจากความตายเลยก็มันทำอะไรไม่ได้จริงไหมโยม ตอนที่เราหลับอ่ะ ลองคิดดูดิ ตอนที่เราหลับเราคิดอะไรก็ไม่ได้คิดแล้วมันหลับ ตื่นขึ้นมาโน่นมันถึงจะมาทำงานต่อเห็นไหม เพราะนั่นน่ะ ตอนคนตายเนี่ย โยมว่าอย่างสมมติว่าเรารักพ่อรักแม่เนี่ย คนที่ไปรอทำบุญตอนตายไปแล้วเนี่ยโอ้ยพ่อตายสั่งไว้อย่างนั้นอย่างนี้หรือจะทำบุญให้ใหญ่โตอย่างนั้นอย่างนี้ทำหมกปราสาทเดี๋ยวโอ้ยสารพัด กับตอนที่เป็นๆเนี่ยทำตอนเป็นๆเนี่ยอันไหนมันจะได้กว่าแล้วมันจะถูกกว่า พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่ากตัญญูกตเวทิตาเนี่ยเป็นนิมิตหมายของคนดีนิมิตตังสาธุรูปานังพุทธเจ้าทันสมัยไหมโยมว่าอ้าวโยมคิดนะ รักพ่อพ่อตายบอกว่าพ่อชอบกิน นั่นนั่นนี่นี่ซื้อใส่ พานเอาไปวางข้างโลงเอามาเงกใส่โป๊กโป๊กโป๊กพ่อมากินข้าวอย่างเงี้ย มีที่ไหนมั่งออกมากินแล้วถ่ายรูปมาให้ดูสิ ฮะโยม ใครพบอย่างเงี้ยบอกก็จะได้ให้รางวัลสักหน่อยหนึ่ง ไม่มีหรอก ไม่มีไม่มีแน่นอน เอาให้กินตอนเป็นๆนี่สิ ถ้าพ่อรักแม่นิมิตตังเนี่ยนิมิตก็คือเครื่องหมาย เครื่องหมายของคนดีเนี่ยมันจะบอกให้รู้ตอนที่เราทำนี่แหละ เราทำเป็นๆตอนเป็นๆนี่แหละให้ตอนเป็นๆนี่คือความกตัญญู ให้พ่อให้แม่รักพ่อรักแม่ให้ตอนเป็นตอนตายเวลาทำอย่างนั้นมันจะได้ที่ไหน